ความลับของความมั่งมี The HAVING เคล็ดลับสู่ความร่ำรวยที่แท้จริง จากกูรูผู้เลื่องชื่อที่บุคคลชั้นนำของเกาหลีใต้ล้วนขอคำปรึกษา โดยลีซอยูนและฮงจูยุน EP 14 29 กระแสธารแห่งโชคดี เมื่อฟังซอยูน ฉันพลันนึกขึ้นได้ถึงความทรงจำหนึ่ง ก่อนจะเริ่มฝึกมั่งมีที่ยังโมโหไม่หาย ฉันไปยังร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าเพื่อซื้อแล็ปท็อปใหม่ พนักงานของร้านบอกว่า ถ้าคุณสมัครบัตรเครดิตที่นี่ จะได้ลดค่าแล็ปท็อป $150 แค่เซ็นใบสมัครก็จะได้ส่วนลดทันที เมื่อได้ยินคำว่าส่วนลด ฉันก็ห้ามใจไม่ได้ คิดว่า โว้ว ลดไป $150 เหรอ ฉันกังวลอยู่พอดีเรื่องซื้อแล็ปท็อปราคา $1,000 ทั้งที่มีเงินไม่เยอะ แต่ฉันชอบส่วนลด พนักงานให้ใบสมัครยาวเหยียดมา ฉันต้องใช้เวลาราว10 นาทีกว่าจะเติมช่องว่างครบหมด และเซ็นชื่ออีกหลายครั้ง จากนั้นต้องโทรไปที่บริษัทบัตรเครดิตเพื่อคุยกับเจ้าหน้าที่ หลังจากติดต่อเจ้าหน้าที่ได้ ฉันต้องตอบคำถามเยอะแยะมากมาย เรื่องประวัติส่วนตัว ใช้เวลาไปมากกว่า 20 นาที ซ้ำยังไม่จบแค่นั้น เจ้าหน้าที่บอกว่าเธอจะโทรกลับมาทันทีเพื่อยืนยัน แต่ฉันกลับได้รอนานกว่าครึ่งชั่วโมง สุดท้ายเธอโทรมาแจ้งว่าเราหาประวัติสินเชื่อของคุณไม่เจอ โปรดติดต่อบริษัทประกันสุขภาพของคุณ และขอใบเสร็จรับเงิน ฉันยังออกจากร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ได้ ต้องรออยู่ตรงนั้น จนกว่าจะได้หมายเลขบัตร ความรำคาญใจเริ่มปะทุขึ้น และฉันคิดว่า โอ๊ย ฉันนี่น่าสมเพชชะมัด ต้องทำทุกอย่างทั้งหลายนี่เพื่อส่วนลด รู้สึกเหมือนเป็นคนจนยังไงอย่างนั้น แต่ฉันยอมแพ้ตอนนี้ไม่ได้ ในเมื่อมาไกลขนาดนี้แล้ว ฉันเสียเวลาเปล่าตลอดช่วงที่รอ ผ่านไปอีกพักหนึ่ง ถึงติดต่อบริษัทประกันสุขภาพได้ หลังจากใช้เวลาสมัครบัตรไปชั่วโมงครึ่ง เจ้าหน้าที่ก็โทรกลับมาบอกว่า เราออกบัตรให้คุณวันนี้ไม่ได้ ฉันระเบิดอารมณ์ เกรี้ยวกราดใส่เจ้าหน้าที่ที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ ล้อเล่นกันใช่ไหม คิดอะไรอยู่ถึงทำให้ฉันรอนานขนาดนี้ ณ จุดนั้นฉันไม่อยากซื้อแล็ปท็อปต่อแล้วด้วยซ้ำ จึงออกจากร้านมามือเปล่า ฉันรู้สึกแย่มาก ตารางช่วงบ่ายวันเสาร์รวนหมด เพราะเสียเวลาไปขนาดนั้น ซ้ำยังไม่ได้แล็ปท็อปที่ต้องการอีก เหนือสิ่งอื่นใดคือฉันรู้สึกเหมือนทั้งโลกกำลังบอกว่าเธอถังแตกเพราะงั้นไม่สำคัญหรอกที่เธอจะเสียเวลา เวลาของเธอไม่มีค่าอะไรเลย ดูซิว่าเธอรอนานแค่ไหนเพื่อให้ได้ส่วนลด$150 ฉันเล่าประสบการณ์นี้ให้ซอยุนฟังด้วยความรู้สึกขมขื่น ฉันควรทำยังไงในสถานการณ์แบบนั้น ซอยุนจับผมยาวทัดหูเผยให้เห็นตุ้มหูไข่มุกดูมีรสนิยม ความรู้สึกสุดท้ายนั่นล่ะคือคำตอบ ดูเหมือนคุณบอกตัวเองว่าตอนนี้ฉันไม่มีเงินมากกว่าจะได้ส่วนลด ถ้าคุณเริ่มรู้ตัวว่าพลังงานต่ำเพราะคิดว่าตัวเองไม่มีเงินให้ปฏิเสธความคิดนั้นอย่างหนักแน่น อย่าให้มันเกิดขึ้น เธอเน้นประเด็นสุดท้ายหนักเป็นพิเศษ ฉันพยักหน้าแล้วตอบกลับ ตอนนั้นฉันคิดผิดทาง ชอบบอกตัวเองว่าไม่มีโดยไม่รู้ตัว ฉันควรปฏิเสธข้อเสนอส่วนลด และใช้สัญญาณมั่งมีในการซื้อ ฉันรู้มันไม่ใช่เงินก้อนเล็กๆแต่ฉันน่าจะใช้เงินอย่างมีความสุข แทนที่จะผลักเงินมากกว่านั้นไกลออกไปจากตัว ชุดน้ำชายามบ่ายที่เราสั่งมาถึงแล้ว สโคน แซนด์วิชขนาดจิ๋ว ทาร์ตชิ้นเล็กๆและมัฟฟินวางเรียงอยู่บนถาด3ชั้น สโคนอบกลิ่นหอมหวน มีลูกเกดเป็นจุดๆและฉันได้รสชาติความหวานของทาร์ตมะม่วง กับส้มเขียวหวานก่อนกินเข้าไปด้วยซ้ำ กระทั่งน้ำลายสอฉันกินคานาเป้แซลมอนรมควันและดื่มด่ำกับชั่วขณะนั้น อร่อย ซอยุนยิ้มและกล่าวว่า มาคุยกันเรื่องโชคดีเพิ่มอีกหน่อยนะ นักกีฬาฟันดาบ2คนแข่งกันในการแข่งขันฟันดาบโอลิมปิก นักกีฬาคนหนึ่งติดอันดับ13ของโลกและไต่ขึ้นไปที่อันดับ10ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งติดอันดับที่3ของโลกแต่กำลังตกลงเมื่อสองคนนี้มาเจอกันคุณคิดว่าใครน่าจะชนะมากกว่า ตอนนั้นในทีวีกำลังถ่ายทอดการแข่งขันโอลิมปิกที่เมืองลีโอประเทศบราซิลปี 2016 คำถามของเธอทำให้ฉันนึกถึงชัยชนะของนักฟันดาบชาวเกาหลีที่ติดอันดับ 21 ของโลกเหนือคู่แข่งชาวฮังการี ที่ติดอันดับ 3 นักฟันดาบชาวเกาหลีพลิกกลับมาได้จากคะแนน 10-14 ในการแข่งขันนัดสุดท้ายจนชนะที่ 15-14 คว้าเหรียญทองมาคล้องได้บนคอได้ในที่สุด ฉันรู้ว่านักกีฬาฟันดาบเกาหลีผู้นั้นไม่สามารถฝึกซ้อมได้นานเกือบ1 ปีเพราะอาการบาดเจ็บหลังจากฟื้นตัวเขาทุ่มเทฝึกฝน6 เดือนก่อนโอลิมปิก และไต่อันดับสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว เมื่อทักษะก้าวหน้าแข็งแกร่งขึ้นฉันตอบโดยคิดถึงเขาอยู่ในใจ ฉันว่าผู้เล่นที่อยู่ในช่วงขาขึ้นจะชนะ ถึงแม้อันดับเขาต่ำกว่าก็ตาม เขากำลังขยับขึ้น มีนักกีฬาโอลิมปิกมากมายที่เหมือนแบบนั้น ซึ่งเอาชนะแบบพลิกโผได้ ถูกต้องขาขึ้น นั่นคือกระแสธารแห่งโชคดี โชคดีหมายถึงการตามกระแสธารนั่นไป นักกีฬาโอลิมปิกทุกคนต่างทุ่มเท แต่มันไม่ได้มีแค่นั้น อย่างที่คุณบอกได้จากคำว่าขาขึ้น ผู้เล่นที่กำลังไหลไปตามกระแสธารแห่งโชคดี ได้เปรียบกว่ามาก ต่อให้พวกเขาตกไปรั้งท้าย ถ้าใช้กระแสธารที่ว่านี้ให้ดี ก็ชนะแบบพลิกโผได้ คนที่ไหลไปกับกระแสธารแห่งโชคดี กำลังพายเรือตามน้ำ พวกเขาจึงเร่งความเร็วได้มากกว่าเยอะ เมื่อเทียบกับความพยายามที่ทุ่มเทลงไป ไม่ต่างจากเส้นทางสู่ความมั่งคั่ง คุณร่ำรวยได้อย่างมีเหตุผลมากกว่าด้วยความพยายามเท่าเดิม ระหว่างที่ฟังซอยูน ฉันคิดไปถึงคนรวยคนหนึ่ง ที่ตัวเองเคยสัมภาษณ์ตอนเป็นนักข่าว ในตอนท้ายของการสัมภาษณ์กับผู้มั่งคั่งทั้งหลาย ฉันมักถามเสมอว่า ความลับของพวกเขาคืออะไร พวกเขาต่างตอบราวกับประสานเสียงว่า ตนเองทำงานเท่าๆคนอื่น แต่โชคดีกว่า ฉันยังจำบทความหนึ่ง ในหนังสือพิมพ์ที่เพิ่งอ่านเมื่อไม่นานมานี้ได้ด้วยว่า ผู้มั่งคั่งทั้งหลาย ถือว่าโชค เป็นเคล็ดลับความสำเร็จของพวกเขา ลีบลยองซอล ผู้ก่อตั้งกลุ่มบริษัทซัมซุง ระบุองค์ประกอบความสำเร็จ 3 อย่างเอาไว้ว่า คุณต้องมีโชค ความซื่อตรง และตั้งมั่น เรวีฮัน ผู้ก่อตั้งบริษัทปิโตรเลียมขนาดใหญ่ และหนึ่งในผู้ร่ำรวยที่สุด 400 คนแรก จากการจัดอันดับโดยนิตยสารฟอร์บกล่าวว่า ถ้าต้องเลือกระหว่างโชคดีกับสติปัญญา ผมเลือกโชคดีเสมอ แดเนียล คานามัน นักจิตวิทยาและนักเศรษฐศาสตร์นิยามว่า พรสวรรค์และโชคดี คือปัจจัยตัดสินใจการประสบความสำเร็จ เมื่อฉันคิดทบทวนเรื่องคนรวยที่เคยเจอ ดูเหมือนว่าพวกเขาต่างก็ไหลไปตามกระแสธารแห่งโชคดีกันทั้งนั้นเลย ฉันเอ่ยขึ้น แล้วฉันจะโชคดีแบบพวกเขาได้ยังไง วาทะของกูรู ถ้าคุณเริ่มรู้ตัวว่าพลังงานต่ำ เพราะคิดว่าตัวเองไม่มีเงิน ให้ปฏิเสธความคิดนั้นอย่างหนักแน่น อย่าให้มันเกิดขึ้น ขาขึ้น นั่นคือกระแสธารแห่งโชคดี โชคดีหมายถึงการตามกระแสธารนั่นไป คนที่ไหลไปกับกระแสธารแห่งโชคดี กำลังพายเรือตามน้ำ พวกเขาจึงเร่งความเร็วได้มากกว่าเยอะ เมื่อเทียบกับความพยายามที่ทุ่มเทลงไป ไม่ต่างจากเส้นทางสู่ความมั่งคั่ง คุณร่ำรวยได้อย่างเห็นผลกว่ามาก ด้วยความพยายามเท่าเดิม 30 ทางแยกแห่งโชคดี ตอนนี้บ่ายแก่แล้ว และแสงอาทิตย์ก็กลายเป็นสีส้มจัด แสงแดดสะท้อนจากผมเงางามของเธอ ตอนที่ซอยุนยิ้มและพูดว่า คุณสร้างโชคดีของตัวเอง ไม่ได้เกิดขึ้นแค่กับคนพิเศษเพียงไม่กี่คนหรอก คุณก็สามารถดึงดูดมันเข้ามาหาตัวเองได้ด้วย ทีนี้คุณฮง คุณยืนอยู่ตรงทางแยกผ่านป่า ถนนแยกออกเป็น3ทาง เส้นทางหนึ่งคือ ถนนไปสู่ความมั่งคั่ง เส้นทางหนึ่งคือ ถนนสายที่คุณกำลังเดินอยู่แล้ว และเส้นทางสุดท้าย คือถนนไปสู่ความยากจน ใบไม้หนาทึบ และคุณแยกไม่ออกว่า ถนนสายไหนเป็นสายไหน ซอยูนผายมือและพูดเสียงไพเราะ เธอดูเหมือนกำลังต้อนรับโชคดีและเวทมนต์ ฉันคิดภาพถนนที่ว่าตรงหน้า เหมือนฉากในภาพยนตร์แฟนตาซี คุณฮง คุณต้องเลือกเส้นทางหนึ่ง คุณจะแน่ใจได้ยังไงว่า เลือกเส้นทางไปสู่ความมั่งคั่ง ฉันเอียงศีรษะพลางถาม พอเลือกแล้วก็หวนกลับไปไม่ได้ใช่ไหม ฉันต้องอยู่บนเส้นทางนั้นไปจนกว่าจะถึงทางแยกต่อไป ใช่ นั่นคือกฎแห่งโชคดี จนกว่าจะมีโอกาสเลือกใหม่ คุณจะต้องรับผิดชอบกับการเลือกของตัวเอง แน่นอนว่าฉันเจอทางแยกมามากมายทุกขนาดตลอดชีวิต ทางเลือกสาขาวิชาเอกตอนมหาวิทยาลัย เลือกงาน เลือกผู้ชายแต่งงานด้วย และเลือกไปเรียนต่างประเทศ ฉันเคยเลือกเส้นทางไปสู่การเป็นคนรวยไหมนะ ฉันไม่มั่นใจว่าเคย แต่ฉันจะแน่ใจล่วงหน้าได้ยังไงว่าฉันกำลังไปถูกทาง เกรงว่าคุณจะคิดถูกที่ว่า ณ จุดนี้คุณไม่รู้หรอก เป็นเรื่องเสี่ยงมากที่คนเราจะคิดว่ารู้ทาง เพราะมันซ่อนอยู่ลึกมากภายในตัวเอง และรู้กระจ่างแจ้งไม่ได้ง่ายๆ ซอยูนหยุดไปครู่หนึ่งแล้วพูดว่า นักจิตวิทยาคาวยุง บอกว่าชีวิตคนคนหนึ่ง คือภูมิหลังจากการแสดงตัวตนของจิตไร้สำนึก และบอกว่าทุกอย่างในจิตไร้สำนึก แสดงออกมาโดยเหตุการณ์ในชีวิตคนคนนั้น หรือปรากฏการณ์ภายนอก ทุกอย่างที่เราฝันถึงเกิดขึ้นได้ ถึงขั้นที่ว่าจิตไร้สำนึก ถอดความพลังงานของจักรวาล ฉันศึกษาจิตไร้สำนึกเพิ่มเติม หลังจากคุยกับกูรู ตามที่เขียนไว้ในนิตยสาร Psychology Today จิตไร้สำนึก ไม่ใช่หลุมดำแห่งการกระตุ้น ที่ไม่อาจยอมรับได้ ซึ่งรอจะขัดขาให้คุณล้มขมำ แต่สามารถเป็นแหล่งที่มาของความเชื่อ ความกลัว และทัศนคติที่ซ่อนอยู่ ซึ่งเข้าแทรกแซงในชีวิตทุกๆวัน ถ้าจิตสำนึกคือยอดเขาน้ำแข็งซึ่งลอยอยู่ในน้ำ เช่นนั้นแล้ว จิตไร้สำนึกก็คือ ส่วนของภูเขาน้ำแข็งขนาดมหึมาที่อยู่ใต้น้ำ ซึ่งเราไม่ทันสังเกตด้วยซ้ำ คาร์ล ยุง คาดคะเนว่าไม่ได้มีแค่จิตไร้สำนึกของปัจเจกบุคคลเท่านั้น แต่มีจิตไร้สำนึกหมู่ที่เป็นคลังเก็บภูมิปัญญาของมนุษยชาติทั้งหมดด้วย เอริก ฟรอม เขียนไว้ในหนังสือของเขาที่ชื่อ The Forgotten Language ว่าเราเข้าแหล่งเก็บภูมิปัญญาใต้สำนึกลึกๆ ได้ผ่านความฝัน ผู้ยิ่งใหญ่แห่งแวดวงจิตวิทยาศตวรรษที่ 21 อย่างมิลตัน เอช เอริกสัน บอกว่าวิธีแก้ปัญหาของมวลมนุษย์ นอนนิ่งอยู่ภายใต้ตัวคนเราในจิตไร้สำนึก เอริกสันเชื่อว่าจิตไร้สำนึกของคนเราคือแหล่งกำเนิดด้านบวกของความแข็งแกร่งและการเยียวยา ฉันรู้ว่าเราเข้าถึงจิตไร้สำนึกของตัวเองได้ผ่านความฝัน ตอนฉันอายุประมาณ10 ขวบ แม่บอกว่าท่านฝันว่าท่านจับมือคุณยายฉันซึ่งตายไปแล้ว เอาไว้ท่ามกลางพายุ เช้าตรู่วันถัดมา พ่อกับแม่ฉันขับรถไปตามถนนที่ไม่คุ้นเคย แม่บอกพ่อเรื่องความฝัน แล้วขอให้พ่อขับรถอย่างระมัดระวัง บนถนนคดเคี้ยวท่ามกลางสายฝน รถถลายออกนอกทาง แต่พ่อค่อยๆแตะเบรกหลายครั้ง และเลี่ยงอุบัติเหตุร้ายแรงมาได้ แม่ฉันเชื่อว่าตนเองเลี่ยงการบาดเจ็บสาหัสมาได้ เพราะแม่ของท่านมาบอกเรื่องอุบัติเหตุในฝัน ไม่กี่ปีที่แล้ว น้องสะใภ้ฉันฝันว่าปลาสีม่วงตัวมหึมาเข้ามาในบ้าน พ่อแม่ฉันดีใจที่ได้ยิน และคิดว่านั่นหมายถึงพวกเขาจะได้พบเรื่องที่มีความสุขในครอบครัวเราอีกไม่ช้า ไม่นานจากนั้นฉันก็พบว่าตัวเองตั้งท้อง ก่อนหน้าที่ฉันจะได้เจอกูรูอีกครั้ง ฉันเองก็ฝันว่าพ่อที่ตายไปแล้วให้เหรียญทองฉันมาเหรียญหนึ่ง จึงสังหรณ์ว่าคำตอบจากซอยูนใกล้จะมาถึงแล้ว ฉันเชื่อมั่นในภูมิปัญญาจากจิตไร้สำนึกไปเรียบร้อยแล้ว ฉันถามอย่างระมัดระวังว่า ถ้างั้นคุณจะบอกว่าจิตไร้สำนึก รู้อยู่แล้วว่าทางไหนนำไปสู่ความมั่งคั่งงั้นเหรอ ใช่ คุณรู้ไหม จิตไร้สำนึกของเรา ดึงดูดโชคดีเข้ามาได้ยังไง จิตไร้สำนึกสร้างกระแสทานแห่งโชคดี ที่เป็นประโยชน์กับเรา และเราไหลไปตามนั้นได้ โลกแห่งโชคชะตาไม่เหมือนการพยากรณ์อากาศ ที่บอกได้ว่าฝนจะตกหรือไม่ การปกปักรักษาของธรรมชาตินั้นต่างออกไป ขึ้นอยู่กับรากฐาน ถ้าเราหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งโชคดีเอาไว้ในจิตไร้สำนึก เราก็จะได้เก็บเกี่ยวผลของมัน เมื่อเวลามาถึงโดยไม่มีอะไรผิดพลาด เมื่อมองจากมุมความคิดของตัวเอง ฉันเห็นภาพลมกระโชกแรงกำลังขับเคลื่อนเรือใบของฉันไป และกูรูก็นั่งอยู่ตรงหัวเรือ เหมือนแม่ย่านางนำโชค เพราะอยากฟังเรื่องเคล็ดลับความโชคดีให้มากขึ้น ฉันจึงขยับไปนั่งใกล้แม่ย่านางองค์นั้นมากขึ้นอีก วาทะของกูรู จิตไร้สำนึก สร้างกระแสธารแห่งโชคดีที่เป็นประโยชน์กับเรา และเราไหลไปตามนั้นได้ โลกแห่งโชคชะตาไม่เหมือนการพยากรณ์อากาศ ที่บอกได้ว่าฝนจะตกหรือไม่ ถ้าเราหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งโชคดีเอาไว้ในจิตไร้สำนึก เราก็จะได้เก็บเกี่ยวผลของมัน เมื่อเวลามาถึงโดยไม่มีอะไรผิดพลาด 31 พลังของจิตไร้สำนึก จู่ๆ ฉันก็นึกถึงบทสนทนาที่คุยกับซอยูนในปารีสขึ้นมาได้ เราพูดกันเรื่องที่แจ็คหม่า ผู้ก่อตั้งบริษัทอาลีบาบาชาวจีน ใช้ประโยค ผมรู้สึกไม่สบายใจ ซอยูนอธิบายว่า นี่คือการที่แจ็คหม่าประทับความรู้สึกสบายใจลงไปในจิตไร้สำนึก และอธิบายไปจนถึงว่าชีวิตคนเราจะคลี่คลายไปตามสิ่งที่จิตไร้สำนึกโปรแกรมเอาไว้ นี่คือเคล็ดลับไปสู่การเป็นคนรวยจริง ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าทำไมถึงดูเหมือนมีแต่คนรวยที่เจอโชคดี ฉันว่าฉันเข้าใจแล้วละ คุณบอกตอนที่เราคุยกันก่อนหน้านี้ว่า คนรวยจริงใส่คำสำคัญลงไปในจิตไร้สำนึก โดยไม่อาจต้านทาน และพวกเขาก็เลือกถนนไปสู่โชคดีด้วยวิธีนั้น เธอปรบมือพร้อมดวงตาโชนแสงอย่างมีความสุข เยี่ยมไปเลยที่คุณเข้าใจชัดเจนแบบนี้ คนรวยใส่ความคิดว่าพวกเขามีเงินลงไปในใจ สมองคนเราเลือกกระแสธารแห่งโชคดี โดยขึ้นอยู่กับว่าคุณใส่คำสั่งอะไรลงไป ฉันยิ้มกว้างตอบว่า งั้นฉันก็รู้วิธีเลือกกระแสธารแห่งโชคดี วิธีประทับความรู้สึกมั่งมี ลงไปในจิตไร้สำนึกของตัวเองแล้วล่ะ การฝึกมั่งมีนั่นยังไงล่ะ ฉันคิดถึงเรื่องราวของคนที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลกบางคนว่าแจ้งเกิดได้อย่างไร มาซาโยชิซัน ผู้ก่อตั้งบริษัทซอฟต์แบงก์ของญี่ปุ่น วางแผนชีวิต 50 ปีของตัวเองตั้งแต่อายุ 19 ในวัย 20 เขาจะกลายเป็นที่รู้จัก ในวัย 30 เขาจะรวบรวมเงินทุนธุรกิจ ในวัย 40 เขาจะประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ ในวัย 50 เขาจะสร้างแม่แบบธุรกิจเสร็จสิ้น และในวัย 60 เขาจะส่งต่อบริษัทให้กับผู้จัดการรุ่นต่อไป หลังจากตั้งเป้าหมายดังว่าแล้ว ซันก็เลือกการจัดจำหน่ายซอฟต์แวร์จากราว 40 อุตสาหกรรม เขาก่อตั้งซอฟต์แบงก์ในปี 1981 และสัญญากับพนักงาน2คนของตัวเองว่า เขาจะทำให้บริษัทมียอดขายแต่ละปีมากกว่า 10,000 ล้านดอลลาร์ หลังผ่านไป 30 ปี เขามั่นใจขนาดนั้นว่าตัวเองจะเป็นคนรวย เขาพูดในงานปาฐกถาว่า ผมไม่มีเงินสักเหรียญตอนอายุ 19 แต่ตัดสินใจแล้วว่าจะปีนภูเขาลูกไหน และคิดภาพตัวเองบรรลุเป้าหมายอยู่ตลอดเวลา พอผมวางแผนชีวิตแล้ว ก็ไม่เคยเปลี่ยนเป้าหมายเลย เจฟ เบโซส ผู้ก่อตั้ง Amazon ทำงานเป็นรองประธานกรรมการองค์กรทางการเงินแห่งหนึ่งในวอลล์สตรีท หลังจากเรียนจบแต่ลาออกในปี 1994 เพื่อเข้าสู่แวดวงการค้าผ่านอินเทอร์เน็ต เขาตัดสินใจเร็วแต่ไม่บูมบาม เขาจะขายหนังสือซึ่งเป็นสินค้าขายดีที่ขนส่งง่าย เบา และสม่ำเสมอผ่านอินเทอร์เน็ต Amazon เติบโตอย่างรวดเร็ว คำสั่งซื้อรวมทั้งหมดในตอนแรก เริ่มคือราววันละ 10 เล่ม แต่ 3 เดือนให้หลังกลับได้ถึง 100 เล่ม ผ่านไป 1 ปี Amazon ขายหนังสือ 100 เล่มได้ใน 1 ชั่วโมง เบโซสพูดในภายหลังว่า ตอนอายุ 80 ผมจะเสียใจไหมที่ออกจากวอลล์สตรีท คำตอบคือไม่ ผมจะเสียใจไหมที่พลาดโอกาสได้อยู่ตรงนั้น ณ จุดเริ่มต้นของอินเทอร์เน็ต คำตอบคือแน่นอน เมื่อคิดถึงเรื่องราวของซันและเบโซส ฉันก็ชื่นชมในความรู้ลึกซึ้งของซอยูน พวกเขาทั้งคู่ต่างประทับความรู้สึกมั่งมีลงไปในจิตไร้สำนึก และเลือกเส้นทางสู่ความมั่งคั่งเมื่อไปถึงทางแยก ซันเลือกธุรกิจจัดส่งซอฟต์แวร์ ส่วนเบโซสลาออกจากงานมาสร้าง Amazon ฉันคิดถึงช่วงเวลาระหว่างปีแรกของการเรียนปริญญาโทบริหารธุรกิจ ซึ่งตอนนั้นตัดสินใจไม่ฉลาดเอาเสียเลย เพื่อนๆฉันต่างไปฝึกงานฤดูร้อน ในบริษัทที่ปรึกษาหรือวานิชธนากร แต่ฉันหาไม่ได้เลยสักที่ ฉันวิตกมากขึ้นเรื่อยๆ คนอื่นๆได้งานในบริษัทที่ดีกว่ากันหมด แต่ฉันไม่ได้อะไรเลย ฉันจะไปไหนได้ หลังจากเรียนจบไปแบบนี้ ฉันยังมีเวลาอีก1 ปีกว่าจะเรียนจบ แต่กลับประสาทเสียไปเสียแล้ว ฉันนอนไม่หลับและเบื่ออาหาร ต่อมาน้ำหนักก็ลด รู้สึกเหมือนเพื่อนๆหลบเลี่ยง เพราะฉันไม่ได้งาน และฉันกลายเป็นคนชอบอยู่สันโดษไป วันหนึ่ง จู่ๆฉันก็คิดว่า ฉันไม่มีที่ให้ไปแล้ว ถ้าสมัครเรียนปริญญาเอกล่ะ ฉันไม่ได้ชอบการเรียนด้วยซ้ำไป แต่มันอาจจะดีขึ้นก็ได้ นั่นต้องดีกว่าการเรียนจบมือเปล่า ฉันจะไม่รู้สึกแปลกแยก ถ้าได้รับข้อเสนอจากมหาวิทยาลัยดีๆ ระหว่างที่เพื่อนร่วมชั้นเรียนเตรียมตัวไปทำงาน ฉันก็ลงเรียนวิชาแคลคูลัส การวิเคราะห์จำนวนจริง และเตรียมพร้อมสำหรับการสอบ GRE ฉันไม่ได้คิดมากนักว่าจะลงเรียนวิชาอะไร และเลือกที่ส่วนใหญ่แล้วไม่เกี่ยวข้องกับสาขาเอกเพราะมันดูง่ายกว่าวิชาอื่น ฉันวิ่งห่อไปตามเป้าหมายนั้นเกือบ1 ปีแต่ผลลัพธ์กลับน่าเวทนาฉันถูกปฏิเสธจากทุกมหาวิทยาลัยที่สมัครไป จดหมายปฏิเสธแต่ละฉบับที่มาถึงในกล่องจดหมายรู้สึกเหมือนความพ่ายแพ้อันน่าสมเพชเพื่อนคนอื่นๆแบบฉันที่ไม่ได้ฝึกงานหันไปทำงานอื่นและกลายเป็นผู้ประกอบการตั้งแต่ตอนนั้นสุดท้ายแล้วสิ่งที่วิตกกังวลก็เป็นจริงฉันเข้าร่วมพิธีจบการศึกษาแบบมือเปล่า พอออกจากมหาวิทยาลัยฉันก็ไม่มีที่ให้ไป ฉันถอนใจและกล่าวว่า ฉันเลือกเส้นทางที่น่าขำมากในตอนนั้น แค่เสียเวลาตัวเองไปเปล่าๆและขยับห่างจากความมั่งคั่งไกลออกไปอีก ซอยูนมองฉันด้วยสายตาเห็นอกเห็นใจ โดยไม่พูดอะไร แค่ได้คุยเรื่องประสบการณ์นั้นกับซอยูนก็ทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นแล้ว แต่ตอนนี้ฉันได้เรียนรู้วิธีไหลไปตามกระแสธารแห่งโชคดีแล้วฉันจะไม่ทำพลาดแบบเดียวกับที่เคยทำมาในอดีตแน่ขอบคุณมากเลยซอยุนตอบด้วยเสียงมีเมตตา ปัจจุบันนิยามอดีต อดีตจะเป็นทรัพย์สินมีค่าเมื่อมันนำคุณไปสู่การตระหนักรู้ในปัจจุบันอีกอย่างหนึ่ง การรู้สำนึกในบุญคุณจะพาโชคดีที่ยิ่งใหญ่กว่ามหาศาสตร์แห่งความโชคดีสอนเราว่าความสุขนำพาความสำเร็จมาให้มากกว่าที่ความสำเร็จจะนำพาความสุขมาให้ วาทะของกูรู คนรวยใส่ความคิดว่าพวกเขามีเงินลงไปในใจ สมองของเราเลือกกระแสธารแห่งโชคดีโดยขึ้นอยู่กับว่าคุณใส่คำสั่งอะไรลงไป ปัจจุบันนิยามอดีต อดีตจะเป็นทรัพย์สินมีค่าเมื่อมันนำคุณไปสู่การตระหนักรู้ในปัจจุบัน อีกอย่างหนึ่ง การรู้สำนึกในบุญคุณจะพาโชคดีที่ยิ่งใหญ่กว่ามหาศาสตร์แห่งความโชคดีสอนเราว่าความสุขนำพาความสำเร็จมาให้มากกว่าที่ความสำเร็จจะนำพาความสุขมาให้ กรณีศึกษา พรหมลิขิตในชีวิตเธอ คุณลีฉันอยากเจอผู้ชายที่ฉันแต่งงานด้วยได้ ผู้ชายที่ฉันเจอจนถึงตอนนี้ต่างก็มีหนี้สินหรือไม่มีงานทำไม่ก็มีปัญหาทางการเงินอื่นๆบอกตามตรงว่าฉันอยากเจอผู้ชายที่มีเงินเหลือเก็บสักหน่อย ผู้หญิงคนหนึ่งวัยกลาง30มาขอคำแนะนำจากกูรูเธอเรียนจบจากมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงทำงานเป็นผู้จัดการบริษัทเภสัชกรรมเติบโตมาอย่างมีฐานะ แต่สถานการณ์ทางการเงินของครอบครัว พลิกผันเป็นแย่ลงระหว่างที่เธออยู่มหาวิทยาลัย เธอเก็บออมเงินด้วยการอยู่กินอย่างมัธยัสถ์และใช้เงินที่หามาได้ จ่ายค่าเล่าเรียนให้น้องๆของตัวเองซอยูนตอบไปว่าคุณจะมีโอกาสเจอสามีที่ดีภายในปีหน้าแต่ก่อนอื่นทำไมคุณไม่ลองจดจ่ออยู่กับความพึงพอใจและประโยชน์ของเงินดูล่ะ ความสิ้นหวังทางการเงินรังแต่จะดึงดูดคนที่อยู่ในคลื่นความถี่เดียวกันเข้ามาหานะ ผู้หญิงคนนั้นได้เรียนรู้เรื่องความรู้สึกมั่งมี จากซอยูน และปรับตัวให้คุ้นชินกับความสุขในสิ่งที่มีขณะใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันคืนนั้นเธอเขียนบันทึกความรู้สึกมั่งมีครั้งแรกและแสดงความรู้สึกขอบคุณ ระหว่างค้นดูในอินเทอร์เน็ตเธอบังเอิญเจอสารคดีท่องเที่ยวเกี่ยวกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนจึงคิดในใจว่านี่ไงล่ะฉันจะไปเดินทางท่องเที่ยวด้วยตัวเอง ฉันอยากไปเที่ยวทะเลเมดิเตอร์เรเนียนมาตลอด ตอนนี้ออมเงินไว้ใช้รับผิดชอบต่อครอบครัวแล้ว ฉันอยากไปสัมผัสความพึงพอใจที่เงินนำมาให้ได้สักครั้งหนึ่ง เธอตรวจดูสัญญาณมั่งมีเพื่อยืนยัน จากนั้นขายกองทุนรวมส่วนหนึ่งเป็นเงินสดใช้ล่องเรือสำราญ 20 วันแค่ไม่กี่วันก่อนที่การเดินทางจะสิ้นสุดผู้หญิงคนนี้กำลังเขียนบันทึกความรู้สึกมั่งมี อยู่ระหว่างที่นั่งในคาเฟ่กลางทะเลเมดิเตอร์เรเนียนตอนที่มีคนถามขึ้นว่าขอโทษครับแต่จะว่าอะไรไหมถ้าผมขอร่วมโต๊ะด้วยคนหญิงสาวผู้นั้นเงยหน้าขึ้นเห็นชายชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชียหน้าตาดีคนหนึ่ง ฝ่ายชายเล่าว่าเธอสะดุดตาเขาบนเรือเธอรู้ได้ว่าเขาเองก็มาจากครอบครัวอพยพ แต่กลายเป็นคนทำธุรกิจที่สร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นเองไม่นานเลยพวกเขาก็ค้นพบว่าต่างมีอะไรหลายอย่างเหมือนกัน หญิงสาวแต่งงานกับชายหนุ่มแล้วย้ายไปอยู่กับเขาที่สหรัฐในปีต่อมาในจดหมายที่ส่งให้ซอยูนภายหลังเธอบอกว่าทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณบทเรียนอันมีค่าที่คุณสอนให้ ทัศนคติในใจฉันดึงดูดโชคดีและพรหมลิขิตที่พาฉันไปเจอกับชายผู้สมบูรณ์แบบตอนนี้เราฝึกมั่งมีด้วยกันเป็นคู่และรู้สึกขอบคุณในสิ่งที่มีบางทีอาจเพราะเหตุนี้ธุรกิจของสามีฉันจึงยิ่งเฟื่องฟูมากขึ้นทุกวัน ขอบคุณจริงๆค่ะ 32 การร่วมทุกข์ร่วมสุขอยากรู้อยากมั่งมีติดตามได้ใน EP ถัดไป หากท่านผู้ฟังรอ EP ถัดไปไม่ไหว สามารถสั่งหนังสือไปอ่านก่อนได้ที่ รายละเอียดร้านที่โชว์หน้าจอนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ EP ถัดไป สวัสดีครับ